ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเดี๋ยวฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดใช่ฮัดใช่ฮัดใช่สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ สังเกตอะไรไหมเอ่ยคุณครูโบใส่ชุดอะไรคะ อ่าชุดกันฝนนั่นเอง วันนี้นะคะคุณครูโบจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ การแต่งตัวในช่วงฤดูฝนนะคะเด็กๆอ่าชุดแรกเลยก็คืออะไรคะนี่ชุดกันฝนนั่นเองค่ะสองคืออะไรคะ ร่มค่ะเด็กๆ ไว้กันฝนใช่ไหมคะ นี่ สามค่ะ รองเท้าบูทเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ กันน้ำกัดเท้านั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อุปกรณ์ชุดในการใส่ในช่วงฤดูฝน เรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ มีอะไรบ้างคะหนึ่งเลย เสื้อกันฝน สอง ร่ม สาม รองเท้าบูทนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า ในช่วงฤดูฝนนะคะ ก็อย่าเด็กๆนะคะ ก็อย่าออกไปเล่นน้ำฝนนะคะ จะทำให้เด็กๆไม่สบายได้เลยนะคะ แล้วเด็กๆก็จะไปฉีดยาทีนี้ก็จะเจ็บตัวอีกเลยอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูโบจะสอนในหน่วยของอะไร เดี๋ยวเด็กๆไปดูในสัปดาห์หน้ากันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูโบก็จบลงไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย